เสิร์ฟเอสโชว์ไปหนึ่งทีปิดแมตช์
เป็นแบบ เป็นแบบที่ภาคภาคไว้เลย
โอ้ลงอ้าว
โอ้
ว่ะ
ลูกนี้แหละลูกนี้แหละเปิดบอลให้สวย
แต่เราได้บุก
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราได้เปรียบลูกเนี้ย
สิบสามสี่
ไทยห้าร้อยอ้าว
เฮ้ย
นี่เล่นกี่แต้มเนี่ย
สิบห้าเป็นสุดท้าย
ห้า
อาจจะเสิร์ฟเสียบไปเลยก็ได้
บล็อกสิ
โคตรกดดันนะโค้ชเสิร์ฟแต้มนี้
เป็นแพะเลยนะถ้าเสิร์ฟเสีย
ใช่
ติดเพชร
เสิร์ฟดี
ปัง
จบ ลง
โฟ
นิว
อ้าว
ติดบล็อก
อ้าว
เอาดิว
โฟ
เดี๋ยวไม่มีผล
มา
โดนเน็ต
อ๋อติดเน็ตเอง
เหมือนโดนเลยอ่ะ บล็อกสามเลยอ่ะเอ็นดูน้องจัง เอาไม่ challenge เหรอ challenge หมด
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ใครถึงสิบห้าคือชนะเลย
อันนี้สิบหกแล้ว
นี่สิบหก
ยังดิวอยู่
เราต้องดิว
นี่สิบสี่เท่า
เสิร์ฟดีอยู่นะเด็กคนนี้
โอ้ยบล็อกอยู่ด้วย
วาลิสลาเป็นแพะ เป็นแพะแล้วมึงอ่ะสองลูกแล้วโดนแล้วโดนด่าแล้วหน้าเฟซตอนเนี้ยขึ้นคุณ
ก็เซตไปที่เดิมอีกแล้ว
แล้วนู้นทัดดาวรออยู่ไม่ยิงโอ้โห เสิร์ฟเสียลูกห้าร้อย
ห้าร้อย โอ้โห
โอ้โห
ปัง
บอลเร็ว
เออ
เรียบร้อยโอ้โห
อุ้ยล้นล้นไหมล้นล้นเออยังอยู่ล้นอีก
ปัง
อีกทีบอลเร็ว
ไม่ได้ อ้าว
เรียบร้อยนิ้วต่อ
เนี่ย ลูกแก้ได้เฉย
อ้าว
ดิวดิวดิว
เซฟไปอีกสองหายตื่นเต้นไปสองลูกนี้ก่อนลูกนี้โดนบุก โอ้ยวาลิสลาโดนด่าเอาเปลี่ยนออกแล้วนุ่นชาชูออนเข้ามาแล้ว เปลี่ยนแล้ว
พี่ออนก็เสียเหมือนกัน
โอ้โหยายคนนี้เสิร์ฟ หมดแล้ววันเร็วเราอ่ะ ดูด่า พักวันเล่ก็แพ้แบตก็แพ้กลับบ้านเถอะ เออให้เขามั่งเขาไม่ได้กี่สมัยแล้ว อูไทยไม่ได้มาเป็นไม่รู้กี่สมัยแล้วเนี่ยให้เขามั่งเถอะ นี่ก็เสิร์ฟดีคนเนี้ย
ใจ โอ้ง่ายๆเลยปุ๊บปัง
จบจบอีกหนึ่ง
ดิวมันอีก
เยี่ยวจะไหลแล้วกูตื่นเต้น
ใครนำเนี่ยเรา
เสมอดิวดิว
นิวนิว
ดิวต่อ
ล็อกก็จะรู้อ่ะ
หมดแล้วมั้งเวลากี่โมงแล้ว
หมดยัง
หมดแล้วแหละ
เฮ้ยหมดแล้ว
สิบนาที
หมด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 
ได้อีกแมตช์
ไปไป
ออกอีก
อ้าวเนี่ยบอกแล้วชุบ แล้วเกมนี้
มันตีหนีบล็อกเลยอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะล็อกไปเลย
เอาเกมจ้ะจะได้จบจบปะ
เออ
เหนื่อยละ
ปุ้ม
โดนแล้วจบ
ออนอีกแล้วอย่าให้กูออนอีก แย่
โดนแล้ว
แก้ไม่ได้
เออ
เอาไว้
ดิวอีก
ติดเน็ตเหรอ
ติดเน็ต
ดิว ติดบล็อกไหมอ่ะ
มีไหม
บล็อกเต็มเต็มเลย
เออติดบล็อก
เอาเร็วเดี๋ยวทำเป็นเล่นไม่ใช่ที่เล่นนะเนี่ยตื่นเต้นนะเนี่ยตั้งแต่สิบสี่แล้ว
เขาไม่ทำไปเล่นละ
อ้าวก็มาเสิร์ฟอีกแล้วว่า
เสิร์ฟเอสไปเลยเจ๊ เออเสิร์ฟดีเสิร์ฟดี
แก้แล้วบนแก้แล้ว
ไปมีโอกาสแล้วอีหนูอย่าทำเล่น
ต้ม
นี่แน่
อ้า
อินอินมากคนเล่อะ อีรัศมีแขนยืนอยู่เมื่อกี้
ก็เลยแข่ใช่มาทุกนัดเลย
เหรอ ยืนเหรอ
ยืนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้จ้องกล้องแพนไป
ไม่ได้เชียร์ไม่ได้เชียร์แบบนะ
โดนแน่ อือตีทัดบล็อกไปเลยจ้าเนี่ยต้องตีอัดบล็อก
เอาเติม
เออ
บอกแล้วมันมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยบอกออนเนี่ย
ไม่ข้ามอีก เติมเขา โอ้โห
โอ้ติดเยอะติดกลางเน็ตอืม
ไม่รู้เน้นอะไรนักหนา
เป็นยี่สิบเอาชัวร์ไปก่อน
เอาไปเอาใหม่
อยากเข้ามาบุก เฮ้ย
อ่ะเอาใหม่ว่ากันใหม่ยี่สิบห้าไปเลย
ติดเน็ตมั่งด้วย
แต่มันเสิร์ฟดีจริงๆนะเวียดนามมันไม่เสียเลย
ผมว่าเสิร์ฟไปเลย ผมรู้สึกดี
ต้มเออมีแค่จบไปแล้ว
เออ จบจบ
เออ เขาไม่ได้ดูแล้วว่าเราดู
เหลือห้านาที
เสิร์ฟมือล่างก็เสิร์ฟมือล่าง under under เสิร์ฟ
ไม่ทันละ
under
จบจบไปซะนะ
ต้ม
โอ้วาลิสลามโอ้
โอ้สวย
ปังเลย
ไม่ใช่
ออมสินเหรอออมสิน
คิดว่าเตะ อ้าว ได้อยู่คนนี้เสิร์ฟ มึงบอลเร็วคอยดูเดี๋ยว จ่ายเร็วเกิน
อืม
พัทยาเสิร์ฟดี
เลยไป
บอลเร็วบอลเร็วแล้ว
ดีว่ะ
โอ้โห
ไม่จบอีกแม่งเอ้ย มันยากตรงไหนวะ
เดี๋ยวไทยจ่ายบอลเร็วคอยดูลูกต่อไปอ่ะ รู้เลย คนในสนามมันเยี่ยวแตกแล้ว
เต็มที่แล้ว
อืม เซตที่ห้าด้วยอ่ะ
ไปบอลเร็ว
สวย
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะนี่โค้ชนั่งอยู่นี่จ่ายบอลเร็ว
อ่า ไม่โอ้เฮ้ย ไปเข้าไปเลย
เดี๋ยวจ่ายหลังหลังใครก่อนดูก่อนอ๋อเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายบอลเร็วอีก สามเมตรน่าจะไม่จ่าย ดีใจเกิน เก้าต่อ อ้าว มาจากไหนอะโยทู
เอ้
อุ้ยเสิร์ฟดี
ย
ว่าไง
อืมคัด
โอ้บล็อกออกอีก
อือ
เร็วอีก
ยี่สิบเท่า
นี่ดูดูหน้าพี่อย่างเดียวเลยถ้าดีใจก็ชัดเจน
อืออืออุ้ยแต่เหมือนจะเสียแล้วนะเมื่อกี้นะ เก่งเอาเวียดนามก็เก่งนะพูดถึง ดีเล่นดีขึ้นเยอะ ใจจะขาดแล้ว
แต่ที่จะลุ้นตรงนู้นแล้ว
เสิร์ฟเสียจ้ะ แต่เสิร์ฟไม่สวยเลยของเขา
ผมไม่ไม่ไม่
โอ้โหเมื่อกี้มันอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
มันแพ้บนเร็วเรา
อืม
เนี่ยไม่มันไม่ยิงเร็วเลยเนี่ยเพราะว่าเขาอ่านหมดแล้วนะ อุ๊บอาย อ่าออมสินเสิร์ฟดีเสิร์ฟเสียไปเลยออมสิน
เครียดอ่ะเอาบุหรี่มาดูดได้ไหมตอนเนี้ย
ลูกเดียวชนะแล้วเนี่ย
เสิร์ฟเอสมึง เอ็ม วี พี เลย
อ้อม เออได้แล้วของแกแล้ว
ริวใหม่
ฮะ
อ้าว
อ้าว แม่งเลย อะไรวะ
ออกบล็อกออก
ไอ้เหี้ยบล็อกออก
ตบมือแทบหลุดอ่ะเอาใหม่ไม่เป็นไรบุกใหม่บุกใหม่นะ
ถึงว่าพอไม่วิ่งดีใจ ริวต่อที่ถึง หลอกคนดู
นี่ชิงอะไรชิงเหรียญทองเหรอ
ใช่
เออผู้ชายไม่เห็นเลยอ่ะหรือว่าตุ๊ดไปแล้วผู้ชาย
เฮ้ย
ไม่เห็นเลยนะผู้ชายอ่ะไม่เห็น
แล้วตู้เย็นเหรอครับ
เอาตู้เย็นไปแล้ว
ไม่ได้มา
ตู้เย็นเขาไปเป็นโค้ชแล้ว
วันนี้เพิ่มแล้ว
เอาเสิร์ฟดี จบ
โอ้โห
ตอนแรกไม่ดี
เสียเงินไปสัก
อีกลูกนี้ เหลือลูกนี้
เหรียญทองสิ
ถ้าจูออนเป็นแพะแล้ว แอะ นินทาอะไรเนี่ย หลงเข้ากล้องเหมือนกัน
ไม่ได้นินทาเลยบอก